ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ได้องุ่นป่ามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปยำกินกันค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเด็ดใส่โถหรือว่าใส่จานภาชนะแบบนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่ เราก็จะเด็ด ออกมาอย่างนี้นะคะ รสชาติก็จะ เปรี้ยวๆออก คล้ายๆมะยมค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวไปเด็ดใส่โถก่อนนะคะ โอเคค่ะ เด็ดมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำการยำกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีพริก พริกทอดนะคะ ชอบแบบนี้มากกว่า ใครจะชอบแบบพริกผงก็ใส่แบบพริกผงได้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ มันจะนัวกว่า ชอบเผ็ดมากใส่มากนะคะ ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ อันนี้ใส่ช้อนหนึ่งก็เผ็ดละ ใส่อีกนิดนึงก็ได้ มันเยอะนะเนาะ ประมาณนี้นะคะ น้ำปลาร้านะคะ วันนี้ใช้น้ำปลาร้ายี่ห้อ เจ้าขุนนะคะ มีกะปิด้วยเพื่อความนัว กะปิของ เอ่อ พันท้ายนะคะ มีอีกยี่ห้อหนึ่งแต่หาไม่เจอค่ะ แต่ยี่ห้อนี้ก็ได้เหมือนกัน เสียงข้างบ้าน ทำอะไรก็ไม่รู้ เค็มๆนัวๆหน่อย เพราะว่า องุ่นมันก็จะเปรี้ยวมาก ปิดเก็บใส่กรอบ เอ๊บ ผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้ อืม ใส่ไป ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาลค่ะ ชอบหวานขอสักช้อนครึ่งแล้วกัน ช้อนไม่ใหญ่ค่ะ ช้อนเล็กนิดเดียว อืม น้ำปลานิดนึง พอเป็นพิธี มันก็เค็มอยู่แล้วแหละ อันที่จริงอ่ะ แต่ก็ขอนิดนึง อืม น้ำลายแตก คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลละลาย ให้เครื่องมันเข้ากันนะคะ แล้วเรามาดูกันตอนชิมเลยนะคะ ค่ะ ยำเสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็จะชิม เห็นสีแล้วเสียว อืม อร่อยค่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม อืม อารมณ์คล้ายๆแบบ มะยมมะนาวรวมกัน อืม แซ่บ นี่ค่ะ มาดูใกล้ๆเลย อืม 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 เปรี้ยวขึ้นตา อืม อร่อยมาก นัวมาก ทั้งปลาร้าทั้งกะปิ ผงนัวไปด้วยกิโลนึง อืม ฟินค่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บ ไปดูต้นของมัน หน้าตาเป็นยังไง อืม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ